เราทั้งหลายคือนักเดินทาง จากภพนี้ชาตินี้ สู่ภพชาติต่อๆไป กว่าจะมาถึงภพนี้ชาตินี้เราก็ผ่านมาไม่รู้เท่าไหร่ 31 ภพ 31 ภูมิ ตั้งแต่นรกมา เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน บางภพบางชาติไปถึงสวรรค์ บางภพบางชาติไปถึงพระพรหม แต่ชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อาจจะมีอวัยวะสมบูรณ์ ครบบริบูรณ์ รูปร่างดีผิวพรรณดีหน้าตาดีสวดทรงดี ฐานะดีสติปัญญาดี มีบริวารมีลาภมียศ แต่บางคน อาจจะอวัยวะบกพร่อง ยากจนบ้าง ขี้ริ้วขี้เหร่บ้าง พิการร่างกายบางส่วน แต่ว่าก็ถือว่าโชคดี ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา มีศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสติปัญญายังรู้ผิดรู้ถูกแยกดีแยกชั่ว เรายังเพียรพยายาม ที่จะมาเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมเก็บกรรมบุญกุศล ก่อนที่ชีวิตนี้มันจะหยุดลง เพราะถ้ามันหยุดลงแล้ว เมื่อกายกับใจแยกทางกันปั๊บเรียกว่าตายนั่นคือชีวิตหยุด เราไม่ทราบ ไม่ทราบเลยจริงๆ เกล้ากระผมก็ไม่ทราบ ญาติโยมไม่แน่ใจว่าทราบหรือเปล่า ว่าเมื่อเราสิ้นลมหายใจลงไปใน ชาตินี้ เราจะไปไหน จะไปสูงหรือไปต่ำ จะไปอบายหรือสุคติ หรือจะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์ มันยังไม่แน่นอน ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงเตือนพวกเราทั้งหลาย วยธรรมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คำว่าเสื่อม คือมันเสื่อม มันไม่คงที่ ไม่รักษาความดีความมั่นคงไว้ได้ดังเดิม จะกลับมาดีมางามกว่าเก่ามันก็เป็นไม่ได้ เพราะมันเสื่อม เหมือน